สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องต้นข้าวหมาด็อกแดก วันนี้เราจะมาพาทุกคนนะมาพบกับดาวซันโวต้นข้าว เป็นได้กับรอบ่ครับ ตอนนี้นะคะเขากำลัง ฝึกปรืออย่างหนักนะ เพื่อที่จะไปเตะในลีกหน้า ลูกบอลจะเหลือถึงลีกหน้าไหมเนี่ย เอามาหาเบิ้งเด้อครับหาเบิ้งเด้อคอยสิเล่นให้เบิ้งครับผู้ใดเล่นบอลบ่เป็นนี่ เบิ้งคอยนะครับ เดี๋ยวสิเล่นให้เบิ้งครับ โอ้ย กินแมงแสนตีนแล้วบัดนี้ อีหยังล่ะ เอ้า รถกลับมา เอ้า และแล้วนะคะ ดาวซันโวของเรา ก็ถูก รบกวนสมาธิไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ว้ายไปตอนหับที่กอไว้ มาบังเห็นอย่างไรเนี่ย ชีวิตเปิดประตูตอนหับไม่ค่อนไหม ไปถึงไหนวะ ไม่ โอ้ยหวนหวยเด้เล้งก่อนแม่เล้งปองกันเด้ เล้งปองกันเด้ ชี้เข้าได้ปะ ชี้หลอดไปได้ปะวะ ถอยรถมาแล้ว ลงไปกัดแดกเว้ยเล่นบอลต่อแล้วครับ เอาละครับ สิเล่นบอลหรือสิหาแม่งเสียนตีนดีวะเอ้า ไป สรุปใครเล่นเนี่ยลูกบอลนะฮะ เอ้ยไม่เอ้ยอย่า หืม เย่ เอาถึงได้ดีวะ สิเล่นบอลหรือสิเล่นน้ำข้นวะ ไปละไปละไปละไอ้บาย <laughs> อ้าว มาแล้วมาเล่นบอลกับมันหน่อยแล้ว มาแม่มาแม่มาแม่มาซ้อมบอลน้ำกันแม่มาแม่มาแม่มาแม่ มาซ้อมบอลน้ำกันแม่ มาแม่มาแม่มาแม่มาซ้อมบอลน้ำกันแม่ มาแม่มาแม่มาแม่ มาแม่โอ้โห พอแล้วครับพอแล้วครับ หาแนวกินดีกว่าครับ
โอ้กินไก่มันชื่น
โอ้
ตายตายตาย
เปล่า มีของหมาเปล่าวะ มีของหมาเปล่าวะ
กินไก่มันชื่นใจอ่ะ โอ้โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแก่งตายกันนะก็เอาตีนทีบแล้วครับ โอ้ยต้องทำตัวอ่อนเข้าไว้เอ้ยบิดเอวบิดเอวบิดเอวบิดขาขากระยันไว้เออขากระยันไว้เอ้ยเอ้ยบิดซ้ายบิดขวาบิดขวาบิดซ้าย อันนั้นอันนั้นอันนั้นบิดซ้ายบิดขวาขายันยันยันเออนั่นเอ้ยเอ้ยมีสีขาต้องใส่ให้เบิดครับเอ้ย ว้าย นี่ครับพักแล้วครับพักแล้วครับ ผู้ใดมักต้นข้าวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอ้ยเช็คของก่อนเช็คของ อย่าฝ่าว่าวแน่ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็กด้วยครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าด้วยครับ
ดมหาไก่ ดมหาไก่ทอด